ทอดครับดูไปเรื่อยๆนะ อร่อยอร่อย ใช้ไฟอ่อนๆครับ อร่อยนะ ไข่ขาวเด้งๆไข่แดงเป็นวาลาอร่อยอร่อย ใช้น้ำมันครับพิซซ่า ใช้ไฟอ่อนๆครับ จะได้ไข่ขาวเด้งๆไข่แดงเป็นวาลาอร่อยอร่อย ไม่อมน้ำมัน